สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามทุกท่านนะฮะแม่นั่งรถอยู่จะไปกรุงเทพแม่ติดไฟแดง นั่งเหงาๆอัดคลิปเล่นดีกว่า <laughs> วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องนักสู้นี่ <laughs> นักสู้ชีวิต อันนี้สำคัญนะ พวกเราพี่น้องทุกคนนะครับ ในโลกนี้เกิดมาทุกคนนั้นแตกต่างนะครับ แตกต่างเพราะว่าบางคน นะก็เกิดมาในตระกูลร่ำรวยมั่งคั่ง มากบารมีตั้งแต่เกิด และก็มีพวกที่เกิดมาแบบชนชั้นกลาง พอมีพอกินนะก็ไม่ได้ร่ำรวยมาก แต่พอมีพอกิน แต่อีกพวกหนึ่งนี่คือเกิดมาจากความยากจนเลย เยอะมาก เยอะมาก นะ ดังนั้นความยากจนเนี่ยทำให้ แหมเสียเปรียบนะเกิดมาแล้วยากจนแล้วเสียเปรียบ แต่อย่าไปคิดเสียเปรียบ อย่าไปคิดเสียดายอย่าไปคิดอิจฉาใครจงคิดว่าเฮ้ย จนแล้วแม่งก็รวยได้ จนแล้วก็สำเร็จได้เหมือนคนรวยทั้งหมด นะที่มีอยู่ในแผ่นดินในโลกนี้ ทุกครอบครัวนั้นล้วนมาจาก ความยากจน ไม่ใช่พ่อมันก็เป็นปู่ย่ามัน ไม่ปู่ย่ามันก็เป็นทวดมัน ทวดมันก็เป็นพ่อของทวดมัน ดังนั้นมันสู้มาอย่างยากจนหมด ดังนั้นทุกชีวิต ในโลกนี้ที่ไปสู่ความสำเร็จล้วนมาจากความยากจน ดังนั้นคนยากคนจน คนชั้นกลางอย่าไปหวาดกลัว อย่าไปบอกว่าไอ้ห่ากูเกิดมาแล้วต้นทุนกูต่ำ <laughs> อย่าไปคิด จงคิดว่าไอ้ห่า แม่ง คนรวยทั้งหมดนั้นมันมาจากความยากจนหมดเลย กูก็จะเป็นต้นตระกูลของความร่ำรวยสักครั้งไม่ได้เหรอนั่นคือความพยายามและเพียร ที่จะมีความสำเร็จและร่ำรวย นะ ดังนั้นอย่าไปคิด อย่าไปหวาดกลัว อย่าไปท้อ อย่าไปถอย อย่าไปคิด เปรียบเทียบกับผู้อื่น จงตั้งหน้าตั้งตาเลยว่ากูต้องการความสำเร็จและกูต้องการความร่ำรวย กูจะเป็นต้นตระกูลแห่งความร่ำรวย จ้องไว้เลยจ้องไว้เลยอีห่ามึง ความรวยเนี่ยคือกูต้องการ ความปรารถนาเลย ดังนั้นมันก็ทำให้เราต้องอดทนต้องฝึกฝนทักษะ ฝึกฝนทุกอย่างนะ ไม่ว่าทางสังคมไม่ว่าทางทุกอย่างเราต้องฝึกหมดทุกด้าน นะที่เรามันจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จและร่ำรวยมั่งคั่ง ถ้าเราท้อ ชิบหาย ล้มหน่อย เจ็บหน่อย เลิกลา ร้องห่มร้องไห้ไอ้อาพอกันดีชีวิตมึงก็ต้องพอแค่นั้นแหละ มันต้องล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกนั่นคือประสบการณ์นั่นคือวิกฤตของเราทุกครั้งมันทำให้เราฉลาดขึ้นทำให้เราเขี้ยวขึ้นทำให้เราแม่งแน่ขึ้น ดังนั้นความอดทนเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญที่สุด และความมุ่งมั่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องมุ่งมั่น ไปสู่ความรวยที่เราต้องการแล้วแม่งยังไงมันก็หนีไม่พ้นเลยรวยมึงหนีกูไม่พ้นหรอก นะจำไว้ขอฝากเท่านี้แหมอารมณ์มันขึ้นพอดีเลย นั่งรถไป <laughs> ไม่มีอะไรทำเอาสวัสดีแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ